สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน 1 คันนะครับ คัดสภาพดีๆ งามๆมาฝากนะครับสำหรับคันนี้นะครับแจ๊ส 1.5 ปี 2004 นะครับ เป็นเกียร์ 7 สปีด ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊สครับ สภาพสวยๆครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เช็คให้ทุกระบบนะครับ จัดทรงลงล้อไว้ให้งามๆครับ 139,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่คลองทวีวัฒนา ย่านบางแค ตลิ่งชันนะครับ ใครสนใจไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ใช้งานไปแล้วโดยประมาณนะครับ 270,000 กิโลเมตร โดยประมาณนะครับ ตั้งแต่ปี 2004 นะครับ สภาพโดยรวมใช้งานได้เลยครับ ซื้อไปไม่ต้องเก็บทำนะครับ มีจอมาให้นะครับ ระบบไฟฟ้า Central Lock Airbag นะครับ หาไว้ใช้งานคุ้มไม่คุ้มสวยไม่สวยพิจารณานะครับ ไปดูตัวจริงตรวจสอบสภาพได้เลยครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดครับ ลองชมลองเช็คดูได้นะครับ ภายในดูเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ภายในประมาณนี้ถือว่าสวยเลยครับ หาไว้ใช้งานนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ สมาชิกที่อยู่บ้านใกล้นะครับ ท่านไปดูรถได้เลยครับ ใครที่อยู่บ้านไกลนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้ครับ ประมาณนี้นะครับ อยากจะฝากไว้เลยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ 139,000 บาทนะครับ เจรจาต่อรองนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ เช็คก่อนขายแล้วครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ตัวนี้เป็น 1.5 ออโต้นะครับ ก็จัดทรงใส่ท่อใส่เสียงมาเบาๆนะครับ ไม่ได้ทำท่อทำเครื่องนะครับทำแค่ปลายนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ ราคาเจรจาต่อรองกันนะครับ รถสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ครับ ประมาณนี้นะครับ ทรงนี้ทรงนิยมนะครับของแจ๊สก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถไว้ใช้งานในราคาที่ไม่แพงมาก เน้นคุณภาพไม่ต้องเก็บซ่อม คันนี้น่าจะตอบโจทย์สมาชิกได้เลยครับ ถ้าดูไม่เป็นนะครับ ก็พาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบนะครับ ย้ำว่าหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ สภาพโดยรวมใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ มีจอมาให้นะครับ แอร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ Central Lock Airbag พวงมาลัย multifunction นะครับ ปรับเสียงระดับ control ได้ครับ ประมาณนี้นะครับ เน้นโทรเจรจาเลยครับ ใครอยู่ใกล้ก็ไปดูรถทดลองขับนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ เดิมบาง ไม่มีชนหนักตัดต่อ ถ้าใครกำลังหารถไว้ใช้งานในราคาแสนต้นๆนะครับ เจรจาต่อรองเลยครับ สวยๆแบบนี้เช็คให้ทุกระบบนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานซ้ายขวาพับไฟฟ้าครับ ให้ชมให้เลือกนะครับ ภาษีไม่ขาดครับ เอกสารพร้อมโอน นี่นะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า ถ้าหาอยู่คันนี้น่าจะตอบโจทย์ได้เลยครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาด หน้าเดิมหลังเดิมครับ